อัปเดตสถานการณ์ไฟไหม้โรงงานวินโพรเสสจังหวัดระยองยังไม่สงบเตรียมประกาศเป็นเขตประสบอัคคีภัย สายวันนี้ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ เวลาประมาณ เก้าโมงที่ผ่านมาผ่านพ้นมาแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับเหตุไฟไหม้ที่โรงงานวินโพรเสสโรงงานเก็บสารเคมีที่จังหวัดระยอง เมื่อวานนี้นายกันชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าจังหวัดระยองนะครับ ตั้งศูนย์บัญชาการเผชิญเหตุขึ้นมาเพื่อความสะดวกในการผจญเพลิงพร้อมเตรียมประกาศให้เป็นเขตประสบอัคคีภัย เวลาผ่านมาข้ามคืนนะครับ เจ้าหน้าที่ระบุว่าการควบคุมเพลิงนี้เป็นไปได้ถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็จำเป็นจะต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ตลอดทั้งคืน ถึงอย่างนั้นนะครับ จนถึงสายของวันนี้ก็ยังไม่มีการประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบอัคคีภัยอย่างเป็นทางการ คงจะต้องรอผลการประชุมในวันนี้นะครับ ด้านกรมควบคุมมลพิษตรวจสอบคุณภาพอากาศโดยรอบบริเวณพื้นที่ของโรงงานและชุมชนเป็นระยะตั้งแต่ สามร้อย เมตร จนถึงประมาณ สิบ กิโลเมตร ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาผลการตรวจสอบของคุณภาพนั้นยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ ซึ่งจะมีอยู่ สอง ตำบลนะครับที่ค่อนข้างเป็นห่วงก็คือ สอง ตำบลที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนั่นก็คือตำบลบางบุตรและตำบลหนองบัวจำเป็นจะต้องอพยพประชาชนในพื้นที่กระจายไปพักในที่ต่างๆ ล่าสุดเวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงนะครับทางเพจฝันดีฝันเด่นใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันส่งภาพบรรยากาศของเหตุการณ์มาให้เราดูนะครับ ซึ่งยังคงพบว่ายังมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาอยู่บ้าง แม้สถานการณ์จะดีขึ้นจากเมื่อวานนี้เป็นอย่างมากแล้ว แต่ก็ยังมีไฟปะทุออกมาให้เห็นอยู่บ้างนะครับ พวกเราทีมข่าว V9 News ขอส่งกำลังใจเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่และพื้นที่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ
V เก้า News ข่าวจริงชัดเจน